สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เจบี้
สวัสดีค่ะออฟแอฟ
ส่งเสียงหน่อยครับพี่ Suki ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอ่อก่อนอื่นเราต้องให้พี่ประจนจะเป็นคนตอบคำถามทั้งหมดนะครับ ที่มาของแก๊งนะครับ พี่ประจนครับอ่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าประวัติความเป็นมาของแก๊ง Suki นะครับ ตอนที่สมัยแผนผังเมืองเนี่ยยังมีอ่าโครงการรถไฟฟ้าอยู่ที่สยามครับ เราไปพบปะกันตรงนั้นตลอดครับ แล้วก็มีโอกาสได้ไปตกปลาและเกิดเหตุการณ์เนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะมารวมกันได้ครับ
อ่ะก็นี่นะครับมันคือประวัติความเป็นมา แล้วก็มาสู่คำถามที่สองเลย เวลาพวกพี่เดินผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ผมเนี่ยจะเห็นแผ่แผ่นหลังของพวกพี่ๆอ่ามันจะมีตีศูนย์อ่าแล้วก็แล้วก็จะมีคำว่า Suki ผมแอบสงสัยนิดนึงคำว่าตีศูนย์กับ Suki เนี่ยมันมายังไงครับ มันเข้ากันยังไง
อ่าตีศูนย์เนี่ยมันเป็นอาวุธของเทพเจ้าโพไซดอนครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราอยู่กันตรงที่พัทยาเนี่ยเราอยู่ใกล้ทะเลครับ เทพเจ้าโพไซดอนเนี่ยก็เหมือนกับอวยชัยพวกเราครับ
อ่าหันหลังโชว์คนหนึ่งครับ
สวยมากเลยค่ะ
สวยนะ เอาจริงๆอ่าผู้หญิงด้วยโอเค
เรามาที่คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
เราทราบที่มากันไปแล้วเนาะต่อไปนะคะ ก็อยากจะขอทราบแนวทางของแก๊งอะค่ะ ว่าปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนอะค่ะ
อืมจริงๆต้องบอกว่าแนวทางของแก๊งยังเป็นเหมือนเดิมครับ คือ Suki ของเราเนี่ยเรารักสงบครับผม แต่ว่าถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมมันก็มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราต้องพัฒนาตัวเองให้อยู่ในยุคปัจจุบันของเมืองให้ได้ครับ
เป็นไงบ้างคะออฟแอฟ
คือแต่ละแก๊งคือไม่เหมือนกันอ่ะ ใช่ แต่แก๊งนี้ก็คือแบบว่าโอ้ยโอเคเลยสำหรับผม มาที่คำถามต่อไปเลยครับพี่เจมมี่
อันนี้อยากจะขอทราบนิดนึงนะคะ อันนี้ไหนๆก็อยู่กันแบบค่อนข้างเยอะครบเลย ก็อยากจะทราบว่าปกติแล้วอะ Family Time ของแก๊งเนี่ยค่ะ ปกติทำอะไรกันบ้างคะ
อ่าสำหรับพวกเราเนี่ย Fam Time เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาทำอะไรหรือว่าได้ผลตอบแทนอะไรจากมันครับ แต่จริงๆอ่ะเราหวังแค่ว่าเราทุกคนได้มาเจอกันได้มาพบปะกันบ้างครับ ในในแต่ละวันแค่นั้นเอง
อืมเรียกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตกระชับมิตรกันละกันเนาะ
ใช่ครับ
ไปที่คำถามต่อไปเลยค่ะออฟแอฟ
ครับผมมาที่คำถามของผมบ้างนะฮะในฐานะที่พี่ประจนเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งผมอยากจะถามพี่ประจนอย่างนี้ว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆในแก๊งบ้างไหมฮะ
ทุกคนเนี่ยอ่าเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้องครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมคิดว่าเราทุกคนภูมิใจกับการที่เราเนี่ยแบกคำว่า Suki ไว้บนหลังครับ เราก็ ขอบคุณในทุกๆคนนะครับที่เรียกว่าฝ่าฟันกันมาผ่านสถานเลวร้ายต่างๆกันมาร่วมกันครับ แล้วก็ขอบคุณที่ยังอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มีใครเดินออกไปไหนครับ
เป็นคำตอบที่แบบว่าดูเท่มากเลยอ่ะ
ลึกซึ้งมาก
ใช่ลึกซึ้งแล้วแบบเอ๊ะแบบโอ้โหดูหล่อมากแล้วก็แบบต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งที่อบอุ่นนะผมเป็นประชาชนก็ก็คงอยากจะขอพี่อยู่ด้วยแหละอืม
น้องข้างหลัง
เดี๋ยวโทษนะครับอย่างคำถามเมื่อกี้เนี่ยผมอยากจะ ให้คุณเด่นได้ตอบคำถามเมื่อกี้ด้วยอีกสักคนหนึ่งครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
หมายถึงอยากฝากอะไรกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ามีคำถามมีฝากครับส่งเงินกูด้วยครับ
ครับครับโอ้โห
โอ้โหอันนี้
ขออนุญาตขออนุญาตขอตัวครับกลับก่อนนะครับ
อ่ะ มาที่คำถามสุดท้ายครับพี่ประจนมีอะไรอยากจะฝากถึงคนข้างนอกบ้างไหมฮะแบบคนข้างนอกประชาชนเอ่ยพี่ หน่วยงานเอ่ยหรือแก๊งเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นผมขอฝากไปถึงแก๊งอื่นๆแล้วกันครับบางแก๊งเนี่ยคิดว่า SUKI เคี้ยวง่ายนะครับพวกเขาคิดได้ครับแต่ไม่ต้องมาครับ
ครับผม เออ โอ้โห
มีฝากถึงประชาชนไหม
ประชาชนท่านใดนะครับที่สนใจ อ่าแก๊ง SUKI หรือว่ามองแก๊ง SUKI ไว้นะครับเพียงแค่เอาใจเข้ามาครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งใจกลับไปให้แทนแล้วกันครับ
โอ้โห
โคตรหล่อเลยค่ะ
หวานมากเอาจริงๆคือโอ้โหคำตอบแต่ละคำตอบแบบของพี่ผจญเขาเนี่ยนะพี่เจมมี่นะคือแบบดูอบอุ่นมากเลยอ่ะแล้วก็คือแบบ
ละมุนมาก
ใช่
เอาเลยครับพี่เจมี่ช่วงต่อไป คือช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
อ่าตื่นเต้นเลยอ่ะ
กับ Best of
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Best of ที่สุดในทุกด้าน Best of Skill Play คุณนานะนั่นเอง และ Best of Skill Play คนต่อไป คุณซอยจุแซฟหลายแสดงว่าสองคนนี้นี่เข้าตาเพื่อนๆสุดๆ และต่อไป Best of Farm คุณเด่นชัยคูลิ่งฟาร์มขนาดนี้รวยแน่นอน และ Best of นักซิ่งประจำแก๊งคุณต่อยโอ้โหซิ่งสุดๆแน่นอนนะตรงนี้ และ Best of ความใจร้อนคุณจอนนี่ชาวสวน Best of ความใจเย็นคุณเวฟโรดิเกต และ Best of Hot คุณหน้าหนาวยาวนานโอ้สาวฮอตประจำแก๊งนั่นเอง และ Best of Buff คุณเด่นชัยคูริง
มาถึง ช่วงสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะครับผมตอนนี้ ก็เราอยากให้แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งฮะไล่ตั้งแต่พี่หัวฟ้าครับจนมาถึงพี่หัวเขียวนะครับสุดท้ายไล่ไปเลยฮะ
ย่อค่ะทุกคนโบโยนะคะ
ครับ ต่อไปเลยฮะ
สวัสดีครับคุณน้องชื่อคุณน้องนะ
ครับ ต่อไปเลยครับผม
สวัสดีครับผม Shadow Alexander ครับเป็นเงาของแก๊งครับ
เย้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 
ต่อไปเลยครับผม
สวัสดีครับผมอาโนโนโนครับ
ครับ ต่อไปเลยฮะ
นานะค่ะ
ครับ ต่อไปเลยฮะ
อุซึมากิเอดิโตะครับผม
ครับ ต่อไปเลยครับผม
มะพร้าวครับ
อืม ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะหน้าหนาวค่ะ
ครับ ต่อไปครับ
สวัสดีครับเวฟครับเวฟนะครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ เด่นชัยครับ
ครับผม ต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ สมคิดครับ
ว้าวพี่สมคิดสวัสดีครับ ต่อไปเลยครับ
ซอยจุครับ
ครับ ต่อไปเลยฮะ
สวัสดีครับผจญครับผม
ว้าวพี่ผจญสวัสดีครับ แล้วก็คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ กระท้อนครับ
อ่าพี่กระท้อนครับ ต่อไปครับ
สวัสดีครับโนโนครับ
อ่าและคนสุดท้ายครับผม
สวัสดีครับ ต่อยครับ
ไอ้ยี่บินแล้ว
ไม่คนสุดท้ายนี่คือสุดสุดมากนะครับพี่เจบี้
โบยบินมากเลยค่ะ
ใช่เขาน่ารักมากพี่ๆทุกคน
เต็มคาราเบ้ครับคนนี้
เอาละฮะพี่ๆทุกคนครับพี่เจบี้ครับ
ครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือพี่ๆ SUKI นะครับแม่เมื่อกี้จากทั้งฟังความสัมภาษณ์เอ่ยทั้งท่าทางเอ่ยมีความน่ารักนะครับ แล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ในใจทุกๆคนเลยนะครับพี่
ใช่ค่ะ
เอาละฮะก็อยากให้ทุกคนนะครับฝากพี่ SUKI ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ นี่คือ Cool and the Gang ครับทุกคนผมกับพี่เจมี่และรวมไปถึงพี่ SUKI นะครับต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
และจบกันไปแล้วกับ Cool and the Gang EP สอง กับแก๊ง SUKI หากใครชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์และฝากติดตามทุกช่องทางของ KK News ด้วยนะครับ และเทปต่อไปจะเป็นแก๊งไหน จะดุเดือดเผ็ดมันหรือเฮฮามากกว่านี้ไหม รอติดตามกันในเทปหน้า และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ